ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำใจทนท่วม รวมแก้ปัญหา น้ำเนื้อไหลบ่า นาไหลลมจม ดินโคลนถล่ม ทลายลุ่มเจ้าพระยา ท่าจีนปิงวัง ยมน่านยันโค้งชีมู น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการคนไทยไม่ทิ้งกันรายการที่ท่านไปพบกับบุคคลหรือองค์กรที่มีส่วนช่วยเหลือพัฒนาสังคมไทยนะครับผมวันนี้เรายังอยู่กับบุคลากรที่มีคุณภาพของกระทรวงยุติธรรมอีกท่านหนึ่งนะครับผมวันนี้ครับผมอยู่กับคุณจันจิราเฉลิมวุฒิศักดิ์นะครับผมท่านเป็นเจ้าหน้าที่คดีพิเศษชำนาญการกรมสอบสวนคดีพิเศษและเป็นคณะทำงานศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้ จากกระทรวงยุติธรรมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้เรายังอยู่กันเรื่องของหนี้นอกระบบนะครับผมซึ่งเมื่ออาทิตย์แล้วเราได้รับความรู้มากมายเลยทีเดียวเกี่ยวกับ วิธีการรูปแบบการนำคนผู้หนึ่งเนี่ยซึ่งอยู่ในระบบไปเป็นคนนอกระบบตรงนี้มีหลายวิธีการมากเลยแต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึง ความเฉพาะกิจของวิธีการหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับหลายท่านที่ทำงานในรัฐวิสาหกิจ ตรงนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากตรงที่ว่าทำไมเราถึงเอาตรงนี้มาเป็นรูปแบบหนึ่งเลยว่าวิธีนี้เป็นวิธีการที่เฉพาะกิจมากเจาะจงกับผู้ที่ทำงานรัฐวิสาหกิจและมันมีวิธีการอื่นๆอีกไหมครับเรื่องของการนำ คนที่อยู่ในระบบไปอยู่นอกระบบได้เนี่ย ครับ
ค่ะคือจากที่ผ่านมาที่ท่านวิชัยได้คุยใช่ไหมคะว่า หนี้นอกระบบเนี่ยมันมีหลายๆรูปแบบ
ครับ
ค่ะที่ทางศูนย์อยากจะ มานำเสนอคือ ปัญหาหนี้นอกระบบถ้าเรามองว่าในประเทศเราตอนนี้ เยอะแยะมากมายเลยแต่พอเราแยกย่อยออกมาเนี่ยปัญหาของเกษตรกรก็แบบหนึ่ง
ครับ
ปัญหาของพ่อค้าแม่ค้าก็แบบหนึ่งวันนี้ที่เราจะมาพูดกันก็คือในเรื่องของปัญหาของ พนักงานรัฐวิสาหกิจ
ครับผม
ซึ่งก็มีรูปแบบที่แตกต่างกันจากปัญหาอื่นๆอีกนะคะ
ครับ แสดงว่าเรื่องหนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความเฉพาะกิจทางการใช้ชีวิตเลยความต้องการของชาวนาในเรื่องของเงินก็อีกแบบหนึ่งความต้องการของพนักงานออฟฟิศก็อีกแบบหนึ่ง
ใช่ ใช่
วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะคือ ในระบบรัฐวิสาหกิจเนี่ยแน่นอนเลยหนึ่งคือเขามีเงินเดือนประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจก็เป็นกลุ่มคนที่มีเงินเดือนนั้นค่ะ
ครับ
เจ้าหนี้ที่คิดจะปล่อยเงินกู้เขารู้แล้วแหละเขามีความรู้ทางกฎหมายนะคะเขาจะ ไปปล่อยเงินกู้กับคนกลุ่มนี้
ที่ค่อนข้างมั่นคง
นะคะเพราะ ใช่ค่ะวิธีการนะคะก็คือ เขาก็จะ ถ้าสมมุติว่าลองสองคนนะคะกับคุณไปหลวงคุณไปหลวง
ครับ ครับ
เป็นเจ้าหนี้
ครับ
ทางนี้เป็นลูกหนี้นะคะ
ครับผม
เสร็จแล้วไปหาเจ้าหนี้บอกว่าต้องการจะกู้ยืมเงินนะ
ครับ ครับผม
เจ้าหนี้ก็บอกว่าโอเคได้แต่ว่าเดี๋ยวเรามาทำสัญญาเงินกู้กันแต่ทำสัญญาเนี่ยทำย้อนหลังไปปีหนึ่ง
ทำไมต้องทำย้อนหลังปีหนึ่งครับ
ดอกเบี้ยไงคะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ ในสัญญาทำย้อนไปปีหนึ่งตัวเลขก็แล้วแต่ที่จะตกลงกันกู้100,000อาจจะไปตกลงกันเท่าไหร่ในสัญญาก็ได้
ก็ว่าไปในสัญญา
ใช่เสร็จแล้วก็
ครับ
ทำเป็นผิดนัดใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ไปที่ศาล
ทำเป็นผิดนัดนี่คือ
เหมือนกับว่าลูกหนี้ผิดนัดไม่ชำระหนี้
คือ make up story เลยว่าลูกหนี้มาไม่ยอมชำระหนี้ตรงเวลาอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ ใช่ใช่เสร็จแล้วก็จูงมือกันไปที่ศาลเลยไปยื่นฟ้องต่อศาลใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็
อ๋อ ครับ
ทำเป็น ประนีประนอมยอมความกันที่ศาลพอได้
อันนี้คือลูกหนี้ยอมตั้งแต่ขั้นตอน
ใช่เลยนี่เขายังไม่ได้รับเงินเลยนะคะนี่เป็นวิธีการหนึ่ง
แรกยังขั้นตอนนี้เลย ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยอมเรื่องนี้ครับผม
อาจจะเป็นด้วย ความจำเป็นนะคะความจำเป็นของคนเราเนี่ยมันน่าจะแตกต่างกันถ้ามองอย่างเข้าใจนะคะบางคน
ครับ
ที่ฟังมานะคะเขาอาจจะอยากจะไปลงทุน เขามีเงินตรงนี้เขาอยากจะไปลงทุนใช่ไหมคะแต่ว่า ไม่มีเงินความจำเป็นอย่างหนึ่งหรือว่า
ครับ
ลูกป่วย ไปโรงเรียนอย่างเงี้ย
คือจำเป็นต้องเอาเงินเดี๋ยวนั้น
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
อาจจะต้อง บังคับเข้าไปอยู่ในวงตรงนี้
มาทางนี้ แล้วไปถึงชั้นศาลแล้วยังไงต่อครับ
ถึงชั้นศาลแล้วเนี่ยพอได้ตัว สัญญาประนีประนอมยอมความมาแล้วเนี่ยเจ้าหนี้ถึงจะจ่ายเงินให้ ก็อาจจะมีการหักค่าหัวคิวค่าดำเนินการค่าอะไรก็แล้วแต่ได้เงินมาแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้ว วันหนึ่งเนี่ยถ้าลูกหนี้ผิดนัดขึ้นมาปุ๊บผลเป็นยังไงใช่ไหมคะผลมันจะแตกต่างกับกรณีที่เราไปกู้ยืมเงินเสร็จแล้วก็ทำสัญญากันเฉยๆโดยยังไม่ได้ฟ้องต่อศาล
ครับ
อันนั้นถ้าเรา ไปกู้เงินแล้วเรายังไม่ได้ชำระหนี้ให้เขาเจ้าหนี้ก็มีวิธีการที่จะต้องไปฟ้องศาลแล้วก็ไปสู้กันในชั้นศาลแล้วถึงขั้น มีคำพิพากษาแต่อันนี้ลูกหนี้หมดทางเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเราไปยินยอมที่จะใช่ตัดสินไปแล้วเพราะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นข้อต่อสู้ของลูกหนี้เนี่ยลูกหนี้หมดสิทธิ์เลยใช่ไหมคะ
อืม ตัดสินไปแล้ว ครับ
การกู้ยืมเงินกฎหมายบอกไว้ว่าจะสมบูรณ์ต่อเมื่อมีการส่งมอบเงิน
ครับ
เพราะฉะนั้นถือว่ามีการส่งมอบเงินกันไปแล้วใช่ไหมคะก็
ครับผม
หมดทางต่อสู้แล้ว
ครับ
ชำระหนี้เขาไปแล้วเท่าไหร่หมดทางต่อสู้เลย อันนี้เป็นเรื่องข้างนอกระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้แล้วใช่ไหมคะเป็นการที่ ทั้งสองฝ่ายตกลงยินยอมกันที่จะ เอาความอันเป็นเท็จ <laughs> น่าจะเรียกว่าเป็นความอันเป็นเท็จไป
คือ make up
สู่ศาลด้วย
story เรื่องราวแล้วก็ไปถึงศาลบอกว่า ช้าจริงๆนะให้ศาลตัดสินเพื่อจะเอาเงินให้
ใช่ ค่ะ
พอมีปัญหากันปุ๊บจะกลับมาหาศาลไม่ได้ละ
ใช่ถามว่าทำไมเจ้าหนี้ถึงใช้วิธีการอย่างนี้
ครับ
กับกลุ่มคนที่มีเงินเดือน
ทำไมต้องเป็นคนกลุ่มนี้รัฐวิสาหกิจนี่
ใช่ใช่
ครับ
หนึ่ง มีเงินเดือนที่แน่นอน
ไม่เบี้ยวแน่นอน
ชัดเจนใช่ไหมคะ
รู้ว่ามีเท่าไหร่ด้วยอ่า
ใช่ไหมคะเสร็จแล้วพอถึงในทางกฎหมายเนี่ยค่ะถ้าจะไปถึงขั้นฟ้องร้องแล้วเนี่ยมันก็จะไปถึงขั้นบังคับคดีใช่ไหมคะ
ครับ
การบังคับคดีเนี่ยมันก็มี2อย่างคือยึดหรืออายัด
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาจะเรียกว่าอายัด คือเจ้าหนี้สามารถที่จะไปอายัดเงินเดือนลูกหนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหลักประกันให้เจ้าหนี้ได้เลยไม่ว่าลูกหนี้
อืม
จะบิดเบี้ยวยังไง เจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะไปอายัดเงินเลย
คืออายัดนี่คือผมรู้ว่าเงินเดือนคุณมีเท่าไหร่ผมเอาจากเงินเดือนของคุณออกมาเลยคุณไม่ได้จับเงินเลยสักนิดเดียว
แต่อายัดเงินเนี่ยเขาจะมีหลักเกณฑ์ของทางบังคับคดีอีกใช่ไหมคะเงินเดือนต้อง
ครับผม
มากกว่า1ไม่ต่ำกว่า
ครับ
10,000
ครับผม
อายัดได้ 30% อันนี้ก็จะเป็นหลักเกณฑ์ของการอายัด นะคะ
ทำให้คนกลุ่มเสี่ยงคือคนกลุ่มที่ยังไงก็ต้องมีเงินเดือนเท่าเดิมฐานเงินเดือนเท่าเดิมแล้วเจ้าหนี้ก็รู้ด้วยว่าฐานเงินเดือนคุณเท่านี้
ใช่
เราจะได้อายัดเงินคุณได้
ใช่ค่ะค่ะตรงนี้ซึ่ง
ใช่ไหมครับผม
เยอะมากในรัฐวิสาหกิจในบ้านเราเลย
ณปัจจุบันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะซึ่ง ตอนแรกก่อนมาทำที่ศูนย์เนี่ยยังมองภาพนี้ไม่เห็นแต่
ครับ ก็คงจะอาจจะเป็นแค่วิธีหนึ่งที่มีคนเคยโดนมาแล้วบ้างแต่พอมาทำงานที่ศูนย์ก็รู้สึกว่าโอ้มันเยอะมาก
ใช่ ค่ะ แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราคงน่าจะได้มาคุยกันว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยผลกระทบที่มันเสียหายมีอะไรบ้างนะคะ
ครับ ครับผม
หนึ่งเลยคือ ใน การเป็นหนี้ของลูกหนี้เนี่ยคนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้เป็นหนี้กันแค่เจ้าหนี้รายนี้รายเดียวหรอก
ครับ
ใช่ไหมคะนายกอาจจะเป็นมีหนี้ที่ต้องผ่อนบ้านใช่ไหมคะมีหนี้สหกรณ์ อาจจะมีหนี้กับเจ้าหนี้รายอื่นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาของเขาคือว่าพอเขาถูกอายัดเงินเดือน เขาถูกหักหนี้สหกรณ์เขาต้องส่งธนาคารนะคะบางคนเหลือหนี้เป็นศูนย์เลยสลิปเงินเดือน
คือเงินเดือนออกมาที่เหลือ0 บาทเลยครับ
ใช่เลยค่ะเพราะว่า
อืม
คือถูกหักอันนี้ถูกหักอันนี้หักหลายๆอย่างเข้ามันรวมกันมันเยอะไอตอนกู้อ่ะเราก็อาจจะคิดว่า เรามีเงินเดือนอยู่ก้อนหนึ่งเท่านี้เนี่ยเราสามารถส่งอย่างนี้ส่งอย่างนี้
คือจะพอจะผ่อนออกมาได้
ผ่อนได้แต่เราลืมคิด
ครับผม
น่าจะเรียกว่าอะไรเหตุแทรกแซง <laughs> ในระหว่างนั้นใช่ค่ะใช่อยากอันนี้ต้องอยากจะมาเตือนเลยว่า
อนาคตที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
มันมีหลายคนมากที่เขาประสบปัญหาอย่างนี้เพราะว่าการที่ไปเข้าสู่วง
ครับ ครับ
จรนี้แล้วเนี่ย เรียกว่าน่าจะใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเลย
ครับ
นะคะเพราะว่าเจ้าหนี้เนี่ยใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเลยลูกหนี้หมดทางเลยแล้วตัวเอง
คือเจ้าหนี้เนี่ยก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่ากฎหมายเนี่ยบังคับใช้อะไรได้บ้างแล้วก็มาใช้กับกลุ่มลูกหนี้ตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะแล้ว บางคนเนี่ยค่ะคือพอถูกอายัดเยอะๆแล้วเนี่ยหนี้
ครับ
เกินกว่า1 ล้านบาทขึ้นไปมีปัญหาเรื่องล้มละลายต่อ
อืมคือ
ค่ะปัญหา
กู้แบงค์ไม่ได้ละถ้าล้มละลายต่อไป
คือถ้าล้มละลายเนี่ยมีปัญหาต่อมาอีกค่ะ
ครับ
คือเป็นเรื่องของการขาดคุณสมบัติ เพราะว่า
อืม
คุณสมบัติของการเป็นพนักงานเนี่ย ข้อหนึ่งก็คือว่าต้องไม่เป็นบุคคลล้มละลาย
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหามันตามมาถึงขั้นว่า
มีสิทธิ์ออกจากงานอีก
ถูกต้องค่ะอันนี้ค่ะคือเป็นปัญหาที่หลายๆคนประสบอยู่
อืม ครับ
ค่ะเลย มันลามมาตั้งแต่ที่เราคิดไปทำตอนแรกเลย
ใช่
เรา
คือตรงนี้เรามองว่าปัญหาของกลุ่มเสี่ยงตรงนี้นะครับผม
อืม
เป็นปัญหาของเรื่องที่ว่ากลุ่มเสี่ยงมีสิทธิ์ที่จะกู้เงินในระบบอีกคือเรามองในมุมของไม่ใช่นักกฎหมายนะครับผมแต่ว่าเรามองว่ากลุ่มเสี่ยงที่ว่าเนี่ยคือกลุ่มรัฐวิสาหกิจเนี่ยมีสิทธิในการที่จะไปกู้เงินในระบบอยู่แล้ว
อืม ใช่
ทำไมถึงกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ออกมาอยู่ในระบบแบบอยู่นอกระบบจนกระทั่งเสี่ยงกับการเสียงานได้เนี่ย ทำไมเขาถึงไม่กู้เงินในระบบครับ
อืมคิดในความคิดนะคะเพราะว่ากู้เงินในระบบเนี่ยเขาก็อาจจะกู้เพื่อการซื้อที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะแต่ว่าความจำเป็นเขามันอาจจะมากกว่านั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะแหล่งเงินที่เขาจะเข้าต่อไปอ่ะ
ครับ อืม
ก็น่าจะเป็น
แสดงว่ากลุ่มเสี่ยงนี่คือก็กู้อยู่แล้ว <laughs> แต่กู้ไปใช้ซื้อบ้านซื้อรถ
ใช่ <chuckles> ค่ะ
แต่ถ้าพอเป็นเงินร้อนก็ไปกู้นอกระบบอีกกลายเป็นซ้ำซ้อนกันเนี่ยนะครับผม
ตรงนี้อีกใช่ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่า คนหนึ่งเนี่ยหลายรายเลย
ครับ
ไม่ได้มีหนี้มากกว่า ตัวเดียวอยู่แล้ว
ครับ
ฉะนั้นน่าจะต้องคือ กู้สหกรณ์ กู้ในระบบ กู้นอกระบบอันนี้ค่ะที่มันเป็นปัญหาที่ทำให้มันกระทบมาจนสุดท้ายเหลือศูนย์
อืม ครับ
อันนี้ลำบากแล้วค่ะว่า
ครับ
จะดำเนินชีวิตอย่างไรต่อไปใช่ไหมคะเมื่อตัวเลขในบัญชีเป็นศูนย์เนี่ยค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
เราต้องที่ทำก็คือส่งดอกให้เจ้าหนี้ทั้งนั้นเลย
ก็คือชีวิตก็ทำงานใช้หนี้อย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะตรงนี้เลยอยากเอามาเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะของการ
ครับ ครับผม
ที่ให้เจ้าหนี้
ครับ
กระทำกับลูกหนี้นะคะ
ครับผม ครับตรงนี้เราจะพักชม TVC สักครู่นะครับผมเราจะกลับมาพบกับข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องหนี้ระบบ ในเบรกหน้าครับ
เขาให้ใส่ชื่ออย่างเดียว เขาบ่ใส่โตเงินให้เห็น
เช่าที่ก็ทำนา พอทำได้ปีก็มาน้ำท่วม ทีนี้เราไม่มีค่าเช่าให้เข้าใช่ไหมล่ะป้าก็ไปกู้ตังค์เข้ามา แค่เซ็นครั้งเดียวนะหมดเลยอ่ะ
ฉันกู้ไปแค่50,000ทำไมต้องจ่ายเป็นแสนคะ โกงกันหรือเปล่าคะเนี่ย
ถ้าท่านเป็นลูกหนี้เงินกู้นอกระบบไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการทำสัญญาที่เอารัดเอาเปรียบหรือถูกทวงหนี้อย่างไม่เป็นธรรมสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรม
ปัญหาหนี้นอกระบบที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม เช่น การทำสัญญาปลอม ดอกเบี้ยโหด ทวงหนี้ข่มขู่บังคับทำร้าย ยึดทรัพย์ ใช้อำนาจผู้มีอิทธิพล ฟ้องร้องอย่างไม่เป็นธรรม ปัญหาเหล่านี้มีทางออกครับ
ท่านสามารถที่จะมาขอรับคำแนะนำขอคำปรึกษา และขอความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรมกระทรวงยุติธรรมครับ
ทุกวันนี้ก็มีความสุขที่อยู่บ้านหลังนี้ จะกินก็ได้จะนอนก็ได้
ตอนนี้สบายใจแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้ความช่วยเหลือ
ติดต่อเราได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม กระทรวงยุติธรรม
ครับกลับมาพบกันต่อนะครับผมกับเรื่องของหนี้นอกระบบ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยอยากให้ คุณจันจิราได้ช่วยยก case study นิดนึงว่าที่เราไปพบเจอเนี่ยพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ประสบ เรื่องของปัญหาตรงนี้อยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
ค่ะ คือในเรื่องนี้ค่ะที่เริ่มแรกเลยเนี่ย ปัญหาของรัฐพนักงานรัฐวิสาหกิจเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะมีศูนย์นะคะเขาก็ได้มีการรวมตัวกันที่จะช่วยเหลือกันเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็พอเขาเห็นว่ามีศูนย์ขึ้นมาเนี่ยเขาก็เลยมาขอความช่วยเหลือเราด้วยเพราะว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันน่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาในภาพใหญ่ส่วนหนึ่งด้วย
ครับ ครับผม
ส่วนในภาพย่อยที่อยากจะยกตัวอย่างเนี่ยที่เป็นเรื่องจริงๆที่เขาเดินมาหาเราเลยเนี่ยเป็นเรื่องของ ผู้หญิงคนหนึ่งทำงานในรัฐวิสาหกิจวันหนึ่งเขาก็เดินมาที่ศูนย์พร้อมกับสลิปเงินเดือนเลย เขาก็แจ้งมาเลยว่า เขามีหนี้อะไรบ้างนะคะมีหนี้กู้ สหกรณ์หนี้กู้ซื้อบ้านหนี้อันนี้หนี้อันนี้แล้วพอหักหักหักมาแล้วเนี่ย เขาอะ หนี้เหลือศูนย์
ครับ
เขามาขอความช่วยเหลือเรา
ครับผม
ตอนนั้น เขาถึงขั้นบอกว่า เนี่ยทุกวันเนี้ยพอเหลือศูนย์ก็ถามว่าแล้วพี่มีชีวิตอยู่ได้ยังไงเนี่ย <chuckles> ดำรงชีวิตยังไง
ครับ
เขาบอกว่าส่วนหนึ่งอ่ะเขาทำโอที
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วก็ ปันเงินนั่นน่ะเขาบอกว่า ถึงขั้นว่าจะทานข้าวเนี่ย ต้องซื้อขนมปังเป็นแถว
อื ม
มาทานแทนข้าวเลยเพราะถามทำไมทานขนมปังเขาบอกว่ามันถูกกว่า
ครับ อ๋อครับ
ถึงขั้นนั้นเลยก็ ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
ครับผม ครับผม
ส่วน การ ที่เราจะเข้าไปช่วยทางศูนย์เข้าช่วยในเบื้องต้นเนี่ยเราต้องมาดูก่อนเลยว่า แต่ละหนี้เนี่ยที่เขามีภาระเนี่ยเขาผ่อนยังไงใช่ไหมคะแล้วข้อกฎหมายในแต่ละข้อเนี่ยเราจะมีทางช่วยเขายังไงได้บ้าง
ครับ คือจะดิ้นไปทางไหนได้บ้าง
ใช่อย่างเช่นอายัดเนี่ย เรา สามารถที่จะประสานให้เขาประสานกับทางบังคับคดีจะขอลดอายัด
ครับ
หรืออะไรเพราะว่าเขาจะมีหลักเกณฑ์ของทางบังคับคดีอยู่แล้วถ้าคุณมีความจำเป็นนะคะ ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อแม่ค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟสามารถที่จะไปขอลดอายัดได้อันนี้ก็เป็นแนวทางช่วยส่วนหนึ่งนะคะ
ครับผม
ส่วน ในภาพรวมของการที่จะช่วยเหลือเนี่ยค่ะทางศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้ของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยค่ะ คือก็ได้มีการ พูดคุยกับทางผู้บริหารของบางรัฐวิสาหกิจเลย
ครับ ครับผม
คือเป็นน่าจะว่าเป็นที่น่ายินดีคือผู้บริหารบางรัฐวิสาหกิจเขามองเห็นปัญหานี้ นะเขาก็ เชิญเราไปพูดคุยกันเลยว่าเราจะร่วมมือกันในการที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร
ครับผม
คือไม่ใช่ว่าทางผู้บริหารเขานิ่งดูดายนะคะเขาก็อยากจะแก้เพราะว่าปัญหาเนี่ยคือส่งผลต่อ
โดยตรงเลย
คุณภาพใช่คุณภาพชีวิต
กับเรื่องของงานด้วย
คุณภาพการทำงานใช่ไหมคะในขณะที่เงินในบัญชีเหลือศูนย์เนี่ย
อืม ครับ ครับ
ใครจะไปมีกำลังใจ
ไม่ทำแล้วงาน
ไม่มีแรงใจในการทำงานใช่ไหมคะ
<laughs> ทำก็ได้ศูนย์อยู่ดีใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมคะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือมองในเรื่องของแหล่งทุนใช่ไหมคะว่า
ครับ
จะ หาแหล่งทุนที่ไหนเข้ามาเพื่อที่จะรวมหนี้พวกนี้เข้ามาในส่วนกระทรวงยุติธรรมเนี่ยจะเข้าไปเจรจา
ครับผม
ไกล่เกลี่ย
ครับ
กับเจ้าหนี้ให้ได้ไหมเราจะไปดูข้อเท็จจริงให้เพื่อที่จะมาดูว่าสามารถลดยอดหนี้ลงได้ไหมแล้วก็มาผ่อนต่อให้เข้ามาอยู่ในระบบเพื่อที่จะให้เขาสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้มากกว่านะคะ
ครับ ครับผม คือหาแหล่งทุนที่อาจจะไม่ถึงขั้นต้องไป ยึดเงินเดือนทั้งหมดของเขาก็อาจจะผ่อนกันน้อยหน่อยยาวหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ค่ะคือหลักเนี่ยเป็นหนี้ก็ต้องชำระหนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าจะทำยังไงให้เขาสามารถชำระหนี้ได้ด้วยแล้วก็มีชีวิต
ครับ ครับผม
ได้ด้วยนะคะ
ครับ
ตรงนี้ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของการ พัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยใช่ไหมคะตอนที่กระทรวงยุติธรรมเข้าไปคุยกับทางในรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็เป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาด้วยว่า
ครับผม ครับผม ครับผม
จะมีทางไหนที่เขาจะสามารถที่จะ ออกจากวังวนตรงนี้แล้วก็มีรายได้จากแหล่งอื่นได้ด้วย
ครับผม
นะคะ ไม่งั้นจมอยู่อย่างนี้เลยจมกับปัญหาเลย
คือไม่ว่าจะเป็นการสอนเรื่องการวางแผนการใช้เงิน
ค่ะ
ต่อเดือนหรือว่าการไปกู้ในแบบที่ไม่จะอาจจะไม่ตกเป็นเหยื่อของนอกระบบอีกแล้วก็การที่
ค่ะ
วางแผนว่าการหาเงินเพิ่มเพราะว่าเราเป็นหนี้ <laughs> ใช่ไหม หาเงินเพิ่มที่ไหนเนี่ยตรงนี้นี่ทางศูนย์ได้มีการเข้าไปให้ความช่วยเหลือมากน้อยยังไงครับเข้าไปที่องค์กรเลยหรือเปล่าหรือว่าทำเป็น seminar ให้ทางรัฐวิสาหกิจเข้ามาร่วม
คือส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ทำเป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการรัฐวิสาหกิจมาร่วมกับเรา
ครับ
แล้วเราก็เชิญหน่วยงานต่างๆที่เป็นภาคีเกี่ยวข้องเพราะทุกวันนี้เราทำงานเนี่ยก็มีการประสานกับทางกระทรวงการคลังนะคะแบงก์ต่างๆอันนี้เราทำงานร่วมกันพอทางลูกหนี้มีปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมายการตรวจสอบข้อเท็จจริงกระทรวงการคลังนี่ส่งมาให้ทางกระทรวงยุติธรรมเลย
ครับ ครับ อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่ คือลูกหนี้เขาสามารถเดินไปทั้งหน่วยงานต่างๆได้เลยแต่เดี๋ยวภายในหน่วยงานราชการเขาจะเชื่อมต่อกัน
คือ ก็จะมีช่องทางกลับมาหาเราเรื่องของกฎหมาย
ใช่ ค่ะพอในเรื่องของถ้าสมมติเขาเดินไปกระทรวงการคลังเขามีปัญหาในเรื่องข้อกฎหมายเขาอยากจะไกล่เกลี่ยหรือเขาอยากจะให้เราช่วยดูข้อเท็จจริงให้ทางกระทรวงยุติธรรมเขาก็จะส่งมาให้กระทรวงยุติธรรมเหมือนกันตรงนี้น่าจะเป็น
ครับ ครับ
เรียกว่าการบูรณาการร่วมกันในการที่จะช่วยกันแก้ปัญหา
ครับ
ในมุมมองของรัฐวิสาหกิจเขาเห็นปัญหาของ พนักงานของเขา
ครับ
ฉะนั้นถ้าพนักงานคนหนึ่งเนี่ยเดินมาที่กระทรวงยุติธรรมเราก็จะมองเห็นภาพแค่คนเดียวแต่ถ้าหน่วยงานของเขาทางผู้บริหารของพนักงานมองเห็นภาพทั้งหมดเลยของเจ้าหน้าที่แล้วก็คิดอย่างเป็นระบบเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาอันนี้ก็ แล้วโดยการร่วมมือหลายๆฝ่ายร่วมกันก็น่าจะเป็นการแก้ปัญหาไปได้
ครับผม
ค่ะ
ครับปัญหาเรื่องของ พี่น้องที่เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับผมตอนนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่น่าเป็นห่วงมากอย่างที่เราได้คุยกันไปแล้วนะครับผม เวลาของเราใกล้จะหมดแล้ววันนี้ก็เป็น อีก เทปหนึ่งที่ได้รับความรู้จากศูนย์มากเลยเกี่ยวกับเรื่องของ หนี้นอกระบบตอนนี้อยากจะให้เหลือเวลานิดนึงนะครับอยากให้คุณจันจิราได้ช่วยฝากถึงท่านผู้ชมที่อาจจะเป็นรัฐวิสาหกิจอยู่ตอนนี้นะครับว่า
ค่ะ
จะทำยังไงดีถ้าตอนนี้ตัวเองตกเป็นอยู่ในที่นั่งลำบากในเรื่องของหนี้นอกระบบครับผม
ค่ะคือเริ่มแรกเลยอะค่ะอยากให้ หนึ่งคืออย่าทิ้งปัญหาไปเฉยๆถ้าเกิดปัญหาขึ้นนะคะติดต่อหน่วยงานของรัฐมาที่กระทรวงยุติธรรมได้นะคะมาช่วยกันมองว่าถ้ามีปัญหาอันเนี้ย เราจะแก้ไขยังไงจะมาเรายินดีที่จะให้คำปรึกษาเพราะว่า
ครับ
ถ้ายิ่งปล่อยปัญหาไว้เนิ่นนานเนี่ยการแก้ไขปัญหาจะยากขึ้นนะคะ
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องของ เราก็น่าจะต้องนำพระราชดำรัสในหลวงมานะคะในเรื่องของ
ครับ
ความพอเพียงบางคนก็บอกว่าพูดไปพอเพียงเอ๊ะแล้วยังไงใช่ไหมคะแต่ว่า ในความเป็นจริงคือต้องอย่างนั้นเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการออมอยากส่งเสริมให้ถ้าเรานิดนึงวันหนึ่งเรามีปัญหาขึ้นมาก็น่าจะแก้ไขปัญหาได้
ครับผม คืออย่าคิดว่าเรื่องการกู้ยืมเนี่ยจะสามารถใช้ได้ตลอดเพราะว่าอนาคตไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับผม ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณจันจิรานะครับผมเฉลิมวุฒิศักดิ์เจ้าหน้าที่คดีพิเศษชำนาญการกรมสอบสวนคดีพิเศษคณะทำงานศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้กระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะยินดีค่ะ
ครับ กลับมาพบกับรายการคนไทยไม่ทิ้งกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับผมและเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของหนี้นอกระบบและศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรม สวัสดีครับ
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำใจทนท่วม